กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แพงได้ยินแต่คำเว้าอยู่นะคะ
มาเยี่ยมอัน
เป็นเดี๋ยวว่าซีนั่นนี่
บ้านผู้จอยพี่น้องเอ๋ยบ้านที่เพิ่นทึกอัน
มันตอนเช้า
โอ้ยข่อยชี้แล้ว
เสาทับอะไรพี่น้องเอ๋ยรอดตายเนาะ
ชี้จังร้อง
มากระจึกเมียเพิ่นตักเขากำลังสิไปซีเลยให้พ่อน้องเดือนแบกไปให้
แกสรจักนี่บ่ติไปซีกะ
เออ
อ้าวเหรอไปซีนั่นนี่นั่นนี่แล้วมีหกซีบ่
ข้างถล่มคาหัก
มีแต่ว่ามันมันโรงสีใหญ่อันนี้เขาบ่ค่อยสีไปสีอยู่ทางเขาบักสอง
อืม แดดเรียรอพี่น้องเอ้ย
ได้ของฝากพี่น้องเอ้ย น้ำน้ำหวานมาให้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลาย
น้ำบ้านมาก่อน
มาต่อ แต่ว่าของอันผู้เจ็บนั่นเอาไปเข้าตลาดพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้พวกมากันมาหมกใหม่เนาะ
เอามาตอนหลาน
อ่า
แม่นบ่ว่าใกล้ออกมาแล้ว
เอามาแวะซื้อในห้านไม่รถ ข้อยก็มาแต่เช้านี่พุ่นแหละมีเวียก ในปักซองนี่จักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็เป็น นี่ เรื่องนี้ก็ นักแน่แล้วเนาะแบบครอบครัวแบบ
มือน่ะบ่มาไก่เลยนอน
ๆเจ็บ หัวชิ้นแล้วก็เจ็บ
ลูกเต้ากับท่านได้ใหญ่
ยังมือวันสิ้นละเจ็บขึ้นอีก
หัวมีแต่เด็กหน่อย
บ่ผม
หึ
วันสิ้นละเจ็บจังบ่อยู่นะ
บ่เขาก็เจ็บมือนั้นเลยแล้วก็ มือวันชิ้นดับแล้วเจ็บแห้ง เออมาเขาความพันเพิ่นหายแห้งแล้วก็หาก็ไปถวายมื้อเช้านี่
เออยังบ่แล้วอยู่อยากให้ถวายนะ
โอ้ไปถวายแล้ว
เออ ห้อยมากว่าค่ะนั้นบ่ได้เอาผู้เดียวมันสิเอา หลายว่าซั่น
อะไร
พันเมื่อคืนนี่ห้อยเมื่อคืนมื้อวันชิ้นดับแล้วเพิ่นก็เจ็บ
เออวันสิ้นดับละพัน อืม
ของเพิ่นบ่ได้ไปใช่เด้เพิ่นก็อยู่ในนี่แหละ
ยังอยู่ในไหมในแผนนี่
แล้วก็
ยังบ่ยังบ่ยอมลดละอยู่เนาะ
ได้ไหมไม่อันนี้ช่างผม
เออ
คนคนมานำแล้ว
แม่นบ่ได้แถวอันข้าง
ก็แม่นเบิดกอง
นั่น
เออเด้พี่น้อง
อันนี้ก็แม่น
นี่ในรังนี่ก็แม่น
มาเบิ่งเออนี่นี่พี่น้องไม่ก็ได้
มาตอบความฝันอยู่พี่น้องในตอนวันสิ้นดับ
เออโอ้ยคงเอามาหอดเฮือนแน่คงบอกง่ายคือคนมานำแน่เลยเนาะ
อืมคนมันนำแน่แล้วก็ยังแต่เช้าอยู่พุ่น
เดี๋ยวแต่เศร้ากับค้างไว้อยู่
เออ คอยนึกว่ายังอยู่พุ่นเบิดใช่ดอก
แล้วก็ เป็นเคนให้วัดเพิ่นเพิ่นว่าสิมาค้นเอาแตะกี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดได้ ว่าอันให้มาค้นเอาเองหั้นแหล้วผู้ค้าก็บ่มีงบ
แม่นนะ
เงินก็ เบิดปัวกันแล้วก็ ว่าให้เพิ่นมาค้นเอาเองอยู่พุ่นก็ให้เพิ่นไปเอาเอง
โอ้ไปแต่งคันถวายแล้ว
แต่งคันถวายเถอะแต่เพิ่นยังไปอัน ไปอันพุ่นนะอันนั้นพุ่น
โอ้ไปวัดใหญ่เพิ่นยังบ่ทันมาแต่วัดใหญ่บ่
ถวายวัดได้บ่
ถวายวัดป่า
ถวายเขาวัด วัดป่าบ้านเฮานี่บ่
วัดป่าบ้านเฮาบ่
วัดป่าบ้านเฮา
เออ
เพิ่นก็ว่าดีแล้วเพิ่นก็ขาดได้อันยาคูมาวังพระป่าอันบ่ แล้วก็บ่มีคนมุงอยู่เพิ่นว่าแล้วก็
อืม
ก็เบิดกันแล้วก็พอดีแล้วเพิ่นว่าได้ใหม่ก็พอดีไปถวาย
สาเหตุ
สิเฮ็ดอัน แบบว่าหมองอันเนี่ยครูผักหาหน้ามาแล้วก็
โอ้
พอดีเหมาะเนาะเพิ่นก็ได้
เออพอดีเหมาะ
ก็สาธุเนาะได้บุญได้กุศลนำเนาะ
เออได้บุญใหญ่
ไปบุญหั่นแหละ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปบัดนี้เนาะ
ฝาดคอฝาดเข็นไปเนาะ
ลูกน้อยบ่นี่นะ
เพิ่นว่าอัน เพราะว่าเฮือนน่ะมันก็ มีแม่มีแนวบ่ดีแหน่เนาะว่าง่ายก็บ้านอาถรรพ์พี่น้องเอ้ย
มีแนวพี่น้อง
แบบว่าคันเฮาเอาก็ สิบ่อันดีหั่นนะ
อืมมันก็ฮ้อนก็ร้นคือว่าแหละ
แม่น
เออมันหอนมันหดแล้วก็ขนาดเฮาบ่ได้ปลูกนำมาปะไว้ซื่อๆก็ยังพอแห้งแล้วก็ยังเฮาสิปลูกหั่นนะ
เนาะ อืม
แบบ
อืม
เออ มาต้องความฝันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออต้องความพัน
เป็นนั่นเจ้าของเรือนน่ะบ่มาตอง
มาเป็นลิงบ่ได้เป็นคน
เออได้ว่ามาเป็น
เออมาเป็นลิง
คน
เป็นลิงเลยมาเลยเป็นอันเป็นหมู่มาแบบว่าหมู่น่ะเป็นคนแต่ผู้เดียวน่ะเป็นลิง
อืม เออ
อืม
มาแล้วสิมาปองเอามานี่คันบ่เอาไปจากถืออะไร
อุ้ยบางนาวข่อยแตก
โอ้
เพราะว่ามาอยู่นี่ก็เฮิงเลยเด้บ่ทันได้เอาไปทางใดเออหลายมื้อ
ลายมือเลยเด้เนาะ
อืม
เลย
ยังยากหันยากนี่เนาะ
ห้อยก็ เออก็ยากเขาเลยก็สิบสี่มื้อขวบสิบสี่มื้อ
พอดีขอบช่องทิศเนาะ
บ่ได้ขวบช่องผิดแล้วก็บ่ได้เอาไปทางใดเลยเนาะเฮาก็ยังยากคือเดี๋ยวนี้
เออ
พอดีครึ่งเดือนพอดีพี่น้องเอ้ย
ได้นี่ ได้ยาก
อันคือฮู้ว่าเพิ่นนั่นแบบว่ามาเข้าความฝันในนั้นหรือว่าไปเบิ่งหมออีกบ่หลังจากที่ฝันน่ะ
บ่มาเข้าความพันนี่แหละ
เออมาเว้าโปกๆเลย
อือมาเว้าโปกๆว่าอันเพิ่นผู้เจ็บนี่ก็เจ็บคืนมื้ออาหารจนบ่ได้นอน
อืม เออ
อืม
แล้วก็ ตื่นมาเช้ามาพันแล้วแล้วก็ตื่นมาก็ลงไปหาพ่อบ้านแล้วแต่เด้อ
อืม
อืม
ว่าคนนี้อยู่บ่ได้แล้วว่าสิปะไว้ได้นี่ <coughs> คันว่าบ่เจ้าสิเอาไปก็ให้เอาไปไว้ก็ซั่นแล้วค่อยสิมอบเข้าวัด
อืม
แล้วก็เลยพ่อบ้านก็ว่า เอาเขาโลดก็เพิ่นแนะนำให้แล้วก็ลงไป
อืม
หาวัดป่าเพิ่นก็ไป ไปเค้นอยู่พุ่นแหละมื้อนี้นะไปเค้นอยู่หม้องอันหมางเสาพุ่นแหละหม้องยังเสาพุ่นแหละ
เออ
ไปเค้นให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ห้ามเอาเพิ่นก็ฮ้องไปอยู่นำอันนี้
อืม
แบบว่า
อืม
คันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นน่ะให้ไปอยู่นำเพิ่นอยู่พุ่นสิเฮ็ดหอปราสาทให้เพิ่นน่ะ
อืม
แล้วก็เอิ้นเอาเนาะ
แล้วบัดนี้อันเสาอยู่พุ่นก็ให้อันวัดไปแก้เอาเองเนาะ
ให้เพิ่นไปแก้เอาเองเพราะว่าเฮาก็เนาะ
เพราะว่าบ่มีงบแล้ว
โอ้ยแต่ส่ำนี้ก็พอแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ไม้ในเรือนก็เพิ่นมาแก้เอาเอง
เพิ่นสิมาแก้เอาเองเพิ่นมาตั้งแต่สาละวันแล้วเพิ่นสิมาแก้เอา
อืม
โอ้
เพิ่นยังลงไปใต้เนาะ
อืมเพิ่นยังลงไปไต่
แบบว่ายังแต่เช้าว่าซั่นเนาะมื้อ
เพราะว่าอัน
เช้ากับเครื่องรุมหั้นแหละกับอันตรง
แบบ นะ
แนวอันบ่ดับบ่ดีแม่เรือนแม่ซานเพิ่นก็ฮ้องไปอยู่นำแหละพี่น้องเอ้ย
มื้อ นะขออนุญาตถามเด้อ มื้ออัน เฮ็ดนั่นเด้แบบบ่มีอิหยังผิดปกติแปลกๆอิหยังบ่บ่
ก็พันอยู่มันก็บ่ได้อันคิดเนาะเฮา
เออ
อืม
ก็ว่าเขาสิครอบแล้วอือ
ก็คิดว่าพันธุ์ธรรมดานี่แหละเนาะ
เออ
เฮาก็ว่าเขาครอบแล้วอยู่หุ่นเฮาก็บ่จักก็บ่ว่าอันสิไปมาน่ะก็บอกว่าให้เฮ็ดให้ค่อยเรียบร้อยนี่เด้อว่าได้เฮือนได้ชาติมาเจ้าเราก็เออเออเออมาแล้วแล้วเขาบ่เฮ็ด
อืม
เออ
มาแล้วแล้วว่า เพื่อนน่ะก็แต่ตำบิดเฮาก็บ่จักเนาะ บ่จักแล้วเพิ่นว่า ตะกี้แต่แต่เรายังว่าซั่นซะ เราก็อยากมองเขาวัดอยู่แล้วมันเฮานำบ่จัก
อืม
ของลูกชายพัดถือพุทธอันนั้นถืออัน
อืม
บัดแม่พัดถือพุทธ
อืม
ศาสนาคริสต์
เออ
เออ
คือมัน
บัดลูกชายพัดบ่นำติบัดนี้
ว่าง่ายคือบ่แม่นฮีตของเขาเจ้าเนาะ
เออ
เออ
เขาเจ้าบ่แม่นแนวว่าซั่นซะ
เขาบ่เชื่อ
เออ
เฮาเว้าก็
เออเขาเจ้าบ่เชื่อ
ชาวคริสต์นะเขาบ่เชื่อ
งมงาย
อืม
แม่น
แล้วเขาก็บ่ไปเขาวัดบัดนี้
หัก
แม่น
คันสิว่าเรางมงายผัดเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็คือตรงกับที่เพิ่
อืม
อืม
นนั่นน่ะเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็เรื่องคนละเรื่องเนาะ
แม่น
มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
อืม อืม บ่เชื่อก็บ่พอลบหลู่ได้เรื่องแบบนี้เนาะ
เรื่องเดียวกันก็ใคร
บัดอันเมื่อคืนนี่ว่าว่าของเว้าก็พอเซยได้ตอนนั้นค่ำๆนะ ได้ไปหาลุงโอดว่าให้เราพาลงวัดป่าแน่สิไปถวายเฮือน
อืม
บัดได้น้อยนี่ก็ได้นอนทั้งหมดนี่ก็ได้
เออ
เออ
ปกตินะสินอนบ่หลับกองก้นกองดากปีนซ้ายปีนขวา
โอ้
อืม
มันนอนบ่ได้นะ
อืม
ยังมีแนวมาหยอก
น้อยเนาะ เอาง่ายๆคือยังควันยังอ่อนยังหยังอยู่พี่น้อง
เพราะว่าอันเฮือนที่เพิ่นไปซื้อนะจุดประสงค์ของอันเจ้าของเฮือนน่ะเพิ่นอยากถวายลงวัดพี่น้องเอ้ย
เออเป็นที่
แต่บัดนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วลูกชายเพิ่นบ่ถวายลงวัดเพราะลูกชายเพิ่นก็เชื่อศาสนาคริสต์เนาะพี่น้อง
แล้วเพิ่นขายบัดนี้เนาะ
บัดนี้
แล้วเพิ่นขาย
เขาพูด
ทางนี้บัด
บัดขายเพิ่นเฮาเพิ่นบ่จักเนาะเฮาก็บ่ได้
แม่น
เพราะว่าก็คน
ไปสืบเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเฮาก็ว่า
คนละศาสนาเนาะพี่น้องเพิ่นก็
เขาเจ้า
ถามว่า
บ่เชื่อพุทธ
อยากได้แหล้วเนาะเรือนของเราบักใหญ่ว่าซั่นซะ
เออก็ว่าอยากได้หั้นแหละเออก็ว่า
ถามก็เขาบ่บอกดอกเนาะ
อือ
ก็ถาม
แม่นของ
มันนำเขา
เขาว่า
เขาเจ้าอยาก
อยากขายออก
บ่ได้เป็นหยังบ่บ่บ่ได้เป็นหยังเขาว่าอยู่แต่น้อยจนลูกน้อยจนลูกใหญ่เขาว่าบ่ได้เป็นหยัง
อืม อืม
อืม
เขาปะให้ห่างจักปีละเฮือนหลัง
บ่จักเขาว่าคือสิแต่เฮิงเนาะเฮ้ยเฮาไปนะ
โอ้เพื่อนจนมันเก่ามันเสาบ่ได้นะทั้งเทิงนั่นจน
เพื่อนเศร้านะ
เออ
บ่ได้มีคนปัดคนยังไงแมงหมองแมงมุมเต็มหมดที่
เออขึ้นไปแล้วก็บ่ขนลุกนะบ่ขึ้นไปทำอิฐนะ
ก็เพิ่นนี่แหละคนลุกของเฮาน่ะบ่ได้เป็นแนวใด
แม่น
อืม
คอยได้แปลกใจคอยบ่ว่าสิเพิ่นฟัง พอคนมีว่ามีแต่เพิ่นว่าในใดก็มีแต่เพิ่นว่า เบิ่งแล้วค่อยมักเฮ้ยเฮือนหลังนี้เบิ่งแล้วค่อยมักเฮ้ยเฮือนหลังนี้
เออบัดไปเบิ่งก็บ่ได้มี
อืม
ข้อยก็เลยเอา
หยังเนาะตอนบิดนะอำไว้บัด
เออ
อืม
บัดอันพอเป็นเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นบัดไปผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้าบัดไปเบิ่งก็ออกมาเนี่ย
อืม
คอยนั้นแปลกใจแต่มือแปลกใจแต่มือเขาขึ้นเบิ่งมือตะบิดแล้วของเขาเปิดเขาใน อันนั้นห้องนอกเปิงล่ะเด้
ของทำเขา
อืม
บางน้ำแตกเยื่อเงื้อ
โอ
อื้ ม
บัดลงมาถามเพิ่นนี่จะเป็นหยังเฮ้ยบ่ข่อยบ่ได้เป็นหยังมีแต่ว่าข่อยมักแลเฮือนหลังนี้ข่อยเอาว่ะ
อืม
ข่อยก็เลย
เพอเฮือนมันก็หลังใหญ่พอสมควร
เบิดกัน
แม่น
เนาะเครื่องเฮือนก็หลายพี่
ราคาก็
รวม
น้องเอ้
ราคา
หมดก็
ยไม้ก็หลาย
ก็ถือว่า
เกือบสามสิบพุ่นเลยเสา
โอเคเนาะ
อืม
มันก็
ถือว่าถูกถือว่าโอเคว่าซั่นซะ
อืม
คน
เออ
แบบ
แปดมันก็บ่แม่นน้อยเด้อเกือบร้อย
เราก็ถือว่า
เพราะว่าถ้า
พุ่นเด้
ได้ดีส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นว่าเฮือนปกติเนาะราคาสองหมื่นห้าได้ส่ำนี้น่ะได้ดีเพราะไม้มันหลาย
ดีหั่นแหละ
โอ้ยคันแม่นปวกบ่เห็นแฮงหลายกว่านี้
อืม
เดี๋ยวปวกดินซื่อ
ว่าดอกคนบ่ได้อยู่แต่เฮิ
มันเฮิงว่าซั่นเนาะ
ๆเออมันเฮิงเข้าบ่ได้ภาษาอะไร
งเลย
แค่มันคืออยู่ไทยเนาะพี่น้องว่าแล้วก็เอาหมอปลามาเบิ่ง
เออ
คือเพิ่นสิเว้าโกโกเนาะ
<laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแม่น้องเดือนก็อยากหัวนี่
ไปเบิ่งหมอได้ก็เว้าคือกันเบิดสำนักกันว่า
<laughs> เอาหมอปลามาเบิ่งนี่ค่ะ
อืม
เออ
บ่ได้บอกบ่ได้ไปก็ว่าอยากมาเบิ่งนี่แหละอยากเบบิ่งให้ว่าเป็นจั่งใด
อยาก เพื่อนชานพี่น้องเอ้ยถ้าปะเป็นห้างอะไรบัดนี้ก็มี
เออเฮือนซ่าน
ไปเบิ่งนำหมอน่ะอั่นเพิ่นท้วงอันนั้นได้ซะ
แต่สิ่งบ่ดีแหละมาอยู่เนาะคนบ่อยู่แหละ
ฮะ
คนลงแล้วมันหักจะขึ้น
ไปเบิ่งนำหมอน่ะเพิ่นว่า
ว่าแข็งแห้ง
อยู่ได้ตัวนั้นนะ
ตันบ่ให้เอาจักดี
แม่น
เออ
หม้อน่ะก็
อืม
เรือนน่ะมันแข็งเขาว่าบ่
อือเฮือนแข็งแห้ง
อืม
บ่ได้จักอย่างเลยนะ
อืม
บ่เอานะ
เฮาก็ได้บุญมาได้
จบบริบูรณ์
เออได้บุญก็ยามัน
ทำบุญไปเลยทานไปเลย
เสียเคราะห์เสียเข็ญเนาะ
เข้าวัดเข้าว่าแม่นบ่ต้องเสียดายมันดอก
ที่ว่าทำบุญครั้งใหญ่แล้วบ่มีก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาเนาะบ่เคย
แม่น ข่อยคือกันนั่นแหละ
แม่น
เออ
ปีนี้น่ะ
เสียเคราะห์เสียเข็ญไป
เออเสียเคราะห์เสียเข็ญไป
ข้อยน่ะก็เสียรถสามหมื่นห้า
อืม
อาจจะบ่เป็นคนห้าม
ใครเนี่ยแต่ว่าคนบ่เป็นหยังลูกข่อยเด้ข่อยก็ได้ปัวใส่ก็บ่เซา
ก็แม่นนั่นแหละ
เลย
แม่น พอรถเสียแล้วก็ลูกก็ไคแหน่
อืม
ก็เสียเคราะห์เสียเข็ญไป
ก็สิรถ ถือว่าเราทำบุญเนาะ
อืมทำบุญไปเลยจ้ะ
แม่น
อืม
เราก็ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็พอดีแหละแบบได้ประโยชน์พี่น้องเอ้ยเอาเข้าวัดเข้าว่าก็ได้เฮ็ดบ่อน
แม่น
อืมไปเฮ็ด
นั้นพระสงฆ์อยู่พี่น้อง
อืมเพิ่นอยู่เพิ่นสร้าง
แม่น
แม่น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่หั่น ก็ได้หลายหลังเติบอยู่ดอกเพิ่นไปเฮ็ดก็
แม่น
เฮาทานเฮือนบางทีเพิ่นทานเฮาขึ้นก็มีเนาะ
แม่นเว้าบ่ได้อนาคตพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
สู้ซนต่อไปเนาะ
อืมอยู่ทนต่อไป สิได้เฮ็ดหยังยองๆนั่นนี่ก็ได้ลูกแต่หลานนี่แหละ
เออเนาะเอามาไว้เฮิงเติบก็ยังมานำอีกเนาะ
เออ
มา แต่เอามานี่นั่นพันอยู่เรื่อย
อืม
อืม
ๆแต่เอามาเมียนนี่นะ เอามาคือมือตำบิดน่ะหลานน่ะบ่ได้นอนจักดิ
เออ
บ่แจ้งว่ามันเป็นอิหยังมันจังบ่นอน
อืม
เพิ่นตะบิดตะบ่ที่ว่าเอาไม้มาเฮือน
อืมคนมาเฮือนนี่ตำบิดนะ
อืมโอ้ยว่าไปทำคนพอลูก
เออ
ลูกหน้าแตกยำ
บ่ได้นอนจักดิ
อืม
มันมีแนวเนาะ ก็ยังโชคดีว่า ก็ยังรอดชีวิตเนาะก็แสดงว่าดวงแข็งหลายเติบ
แสดงว่าโชคดีและเติบเลยว่า
แม่น ถือว่าโชคดีอยู่
อืม
อืม
เลาจนบ่รู้เมื่อพี่น้องเอ้ยว่าเลาลงตอนใด ไปพื้นอยู่สวรรค์
จนบ่ฮู้เมื่อว่าอิหยังฮอดบ่จักฮอดว่าอิหยังทับเนาะ
อืม
อืม
บ่จัก
อืม
บ่จักฮอด
ไป
ดวง
ว่าอิหยัง
นำทางแล้วก็
แข็งเติบ
<coughs> มาแล้วก็อิหยังเฮ็ดข้อยก็จังเจ็บข้อยจังตีงบ่ได้นั่นนี่
อืม
อืม
แบบมันแบบเราบ่ฮู้เมื่อแบบย่าง
บ่ได้ฮู้เมื่อเออบ่ได้ฮู้
อืม
อยู่แล้วมันหึบลงเลยบ่
เมื่อเลย บ่นั่งอยู่เทิงพุ่นแหละ
บ่ เออ
มันทะลุลงมาพอดีเช้าตีทางหลังได้เช้าข้าง
เออนั่งอยู่เทิงพู้นตอนมัน
อืม
เออเออ
ทับน่ะก็ได้ ก็เรียกว่าอยู่ลุ่ม
อืม
อืมอยู่เทิง
ได้ เออคันอยู่ลุ่มน่ะแฮ่งสิเจ็บได้พออยู่ลุ่ม
แบบอัน รถน่ะว่าเอารถเครนไปย่อรถบ่ทันต้องจักดี้
เพราะมันกระแทกเด้
อืมเพิ่นไปเจาะ
อืม
อ้าวมันก็คือลงจั่งซั้นคือว่ามีแนวเนาะ
เพิ่นจะทับให้ตายของบ่มันมีแนวหับเพิ่นน่ะคันบ่มีแนวหับ
อืม
เออ
แล้วตายอยู่หั่น
แสดงว่าดวงเลาก็แข็ง
มีแนวหับ
มีแนวหับไว้
อืม
ก็สาธุเนาะบุญค้ำนำสู่
แล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกให้อันเสียเคราะห์เสียเข็ญบ่บ่ได้บอกให้เฮ็ดเสียเคราะห์
แต่ว่าดวงเรานั่นดี แต่ว่าอันปีขับมาซั่นซะกะซั่นแหละคันแม่นถูกปีบ่ดีนั่นเบิดอยู่หั่น
เออ อืม
อืม
อืม บางคนน่ะเสาต้นเดียวทับก็ยังโซ่จนฮอดมื้อ
แม่น
อืม
ตายได้ขอโทษนำเนาะ
แม่น
อันนี้นั้นสิบหกต้นแต่ว่ารอดมาได้ส่ำนี้นี่ถือว่าดวงนี่ดีเติบ
อืม อืม
แม่น
ก็เจ็บแล้วเจ็บเดี๋ยวเนาะแล้วมันสะท้อนสะทังมันก็
แม่น โอ้มัน
อืมมันก็
อืม
หนักเจ็บนั่น
อืมก็ยังเฮ็ดยังบ่ได้ยังได้พอได้แต่นั่งแต่นอนในนี้แหละ
เดี๋ยวก็เศร้า ตะกี้ก็เฮ็ดงานนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
คนสู้ชีวิตคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาเช้ากินค่ำคือกันเนาะ
อืม
อืมเฮ็ดก็บ่พอสิได้เฮ็ดยังพอได้แต่ใช้ลูกหลานก็หลายเปิด
แม่น ลูกหลานหลาย
คือกันนั่นแหละเป็นอะไร
ค่าน้ำค่าไฟเออบ่พอว่าสิได้หยังหลายพอได้แต่ใช้เฮ็ดงานบ้านเฮาเนาะ
แม่น เก็บเงินก้อนหวังสิได้เรือนหลังใหญ่ก็เป็นขอกเป็นเข็ญใส่เนาะ
อืม เก็บไว้เท่าใดปีแล้วนี่ <laughs> หลายปี
เอ อ
หิโฮม
โฮมไว้จั่งใดซำนี้
เกือบเว้าได้ว่าหิโฮมมาครึ่งค่อนชีวิตก็ว่าแม่นเนาะ
อืมขอนชีวิตแหละ
โฮมเงินขอนชีวิตพี่น้องเอ้ยได้
หวัง หวังว่าสิได้ก็บ่ได้
หวังว่าสิได้เรือนหลังงาม ไปเบิ่งก็ว่ามักสุดมกสุดใจเลยเนาะ
อืมก็ว่าหลังใหญ่แหละ
อืม
มันเป็นแนวนี้ใส่โลด
ว่าไปเฮ็ดก็ สามสิอยู่เนาะเว้าพื้นว่าคันเฮาปลูกว่า
แม่นหั้นแหละ
อืม
อยู่
หรือว่าเพิ่นตั้งอันดลมุกดลใจให้มักบ่อยากให้เกิดแนวนี้แล้วจั่งสิได้เข้าบ่เนาะ
อืมก็ยันยันแนวนั้นแหละ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่มักนี่เจ้าอาจสิบ่ซื้อเนาะแล้วมันก็สิตั้งอยู่หั้นไปอีกโดนแม่นล่ะวะ
ก็บ่ได้เอาเข้าวัดเนาะ
อืม
ก็แม่น
มีส่วนบังเอิญไง
อ่าก็บังเอิญกันเบิดหั้นแหละ
อืม
ดวงมันสมพงษ์กัน
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าไปเบิ่งแต่กี้คันแต่บ่ทันได้ว่าเงินหมดเนาะแต่จำเขาห้าพันแล้วก็คันคันรู้จักว่านี่ก็สิปาเลยห้าพันนะ
แม่น
อืม
เอาบ่รู้บ่ออกจักดี
อืม
เดี๋ยวเงินไปจ่ายก็เบิดบ่บัด
จ่ายเขาเบิดว่าไปหมางเลยเขาว่ามันบ่ได้เป็นหยังเขาหางเขามีอยู่ในหั้นบัดเราเอามามันเพิ่นเป็นอันนี้เนาะ
อืม เว้าบ่ได้บางทีมันขึ้นอยู่กับผู้อยู่
เจ้าของเพิ่นเด้เจ้าของ
ผู้อยู่ดวง
เจ้าของเพิ่นหั้นแหละ
ก็
แข็งก็คือว่าหั้นแหละแบบมัน
แม่น
แบบว่า
ข่มกันเนาะข่ม
ผู้อยู่บัดมี
ผู้
กันได้
แต่ลูกแต่เต้า
อยู่ก็ลูกเต้าเพิ่น
อืม
เพิ่นก็
บัดเจ้าของเรือนบัด
แม่นหั้นแหละ
เสียชีวิต
แม่น
อืม
เออ
อีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้เดะ
แม่นเขาเจ้าก็บ่ได้เชื่อ
แม่น
อืมคือกันกับอันคนย้านผีมักสิเห็นผีคือเขาว่าหั้นแหละ
อีกอย่างหนึ่งก็
อือ
แม่นพี่น้องเอ้ย
คนบ่ย้านแล้วบ่เห็น
ว่าหยัง เห็นเงาเจ้าของยังแล่นพบกันได้
เออคันผู้ย้านน่ะเนาะคันขึ้นไปแล้ว
ว่าสิปีหยัง
ก็แม่นแม่น
ย่างไปเดินขี้แก่งๆเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมากับพุดแล่นก่อนเห็นเงาใหม่
เออ
แม่นนะ
ของอย่างนี่
เขาบ่เชื่อเขาก็มันก็บ่เกิดกับเขา
สู้ซนต่อไปย่าเอ้ย
อืม
อืม
เสียเคราะห์เสียเข็ญ เข็นเข้าวัดแล้วก็ได้บุญก้อนใหญ่บัดนี้ก็
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคนแล้วก็เอฟซีทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม
ให้พ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบัดนี้
รับชมเนาะ
แม่นเราก็
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยถ้า
มาถามมาไถ่ข่าวคราวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนมเห็นอยากช่วยเหลือก็ติดต่อทาง Facebook แม่น้องเดือนได้เด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งที่ติดตามคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคน กับสบายดี